อ้าวถ่ายแล้ว ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาจวดจวด
เอ่อขอที่ทีละอย่างเนาะ
อยากจวดอย่างเนาะ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
เอานี้ไปไหนอ่ะโอ้มันจะอยู่ในถุงสีเขียวนะ
โอ้ย
มันจะมากับ
ย่านทะลุเด้ทะลุอย่างบุ
ชนะเลิศ
หลังจากทำงานครับผม กินส้มตำกัน
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขยับให้
มาอีกเหรอ อ๋อของน้า ยังไงพรุ่งนี้ก็ได้กินขนมจีน
อันนี้ตังทอนใช่ปะ
ไม่ต้องพอแล้ว
ดูหน้าตาก่อนครับ
อ่ะพี่เอาถุงมา
เอาถุงนะ
คิดว่าไงบ้างครับ
คิดว่าอร่อย
ก็แม่นแล้วเนาะ
วันนี้น่าจะอร่อยนะครับ
อันนี้เซล
อันนี้มีแต่สาวๆนั่งกินด้วยครับ
เออ
ถอยหลังออกไปอีก เก้าอี้มึงอ่ะ เออ
เอาเนี่ยไอ้อ้อยนั่ง
ชนะแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้อันนี้แบ่งกัน
ดูสภาพแต่ละคนครับ
ยังบถึงเลยนะ
ไม่รู้หิวโหยมาจากไหน
แบ่งให้พี่ดอย
อ่อนล้าอ่อนเพลีย
พี่ดอยมา ครบกันบ่สอนบ่ครบบ่มีอีกดู
โอ้ยสอน
วันนี้ตำล้วนๆครับ ไม่รู้ตำอะไรบ้าง อันนี้ตำ
รวม
ตำปลา
สรุปว่าเหมือนกันหมดเลยอะรสชาติเดียวกัน
ร้า
ตำปลาร้า
ตำโคราช
อันนี้ปลาแดกครับปลาแดก
แล้วเอาแจวนั่นออกเลยแล้วกันนั่งเอาน้ำแข็งมาให้อีกก็ได้
ตอนนี้ก็
มันหนูสิเสิร์ฟให้
อ่ะใส่ใส่
ประเด็นเสียว
ตำถั่ว
พี่อ้อยเอาซ่อนให้แน่หนูสิตักน้ำแข็ง
ช้อน
อันนี้
อ่าข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
เออ
ข้าวโพดไข่เค็มครับ
ปันมึงเป็นคนรินกูจะตักน้ำแข็ง
ดูหน้าตา น่าทานมาก ส่วน เมนูสุดท้าย
ตำ ตำ ไม่เหนียว
ตำแตรงครับผม
ตำแตรงกินไม่หมดตก
ตกภาษาไทยเลย
ตำแตรง
มีแจมมาจากไหนไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
แกงโหน
แกงหน่อ
อ่ะเร็วๆเด้อจะรู้แล้ว
ดูหน้าตาคนหิวครับ อันนี้หิวสุด คนนี้หิวมาก
หิวปานกลาง
บอกไว้ก่อนว่าคนนี้ นั่งสุดท้าย นั่งก่อน
นั่งก่อนแล้วก็ลุกที่หลัง
ไม่
อิ่มคนสุดท้าย
นะคะ
ไม่ได้เออ
นั่งก่อนแล้วก็ลุกที่หลังนะ
ดูเด็กเสิร์ฟครับ
เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้แหละเอาโต๊ะออกไปแล้วก็มานั่ง
บริการน้ำ
พี่ดอยแป๊บแป๊บนึงพี่ดอยหนูเอาฝากเอาขวดน้ำตรงเคาน์เตอร์ให้หนูหลอดสีฟ้า
ตรงนี้
เอาไว้เลย
อุ้ยคือเงียบปันเนี้ยไปเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
เป็นไงบ้างครับ เออเฮ้อนี่คือ
เผ็ด
โอ้โห
นั่นเหรอ
อ่ะให้พี่ดอย หนูอย่าทำเหี่ยใส่กระโปรงพี่นะ
ขนมจีนค้างคืนอ่ะ เส้นมันขาดแล้วอ่ะ
มันไม่เหมือน ไม่เหมือนในที่เราซื้อเลย
อันไหนเบาพืชกันตัดออกด้วย
คนอื่น เขาโซ้ยกันหมดแล้วครับ ยังคนถ่ายครับ ยังไม่ได้กินเลย
โอ้อะ
เดี๋ยวเอาช้อนได้ไหม
แ
ยังแซ่บ
แบบตัวอย่างหนูขึ้นนาง
ไงบ้างครับ เมนูวันนี้
อร่อยมากจ้า
อร่อยมากใช่ไหม
ไม่หมดไม่ลุกจ้ะ
หอมตามขวดเลย
วันนี้จะเก็บรายละเอียดทุกอย่าง จนชิ้นสุดท้าย
ตั้งแต่ต้นจนจบอะเนาะ
ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม
แล้วเอาก็เข้า เอาเก้าอี้ไปไว้เขาแคบเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
เพราะกลัว
แก้วกูดิอันนี้
คนเดียว
กลัวไม่ทันคนไอ
แก้วกู
ไม่ทำด้วย
คนอื่นกินหมดครับผม เดี๋ยวไม่ทัน
วางวาง
ดูหน้าตาแต่ละคนครับ น่าจะหิวมาก
สุมาเตอะ
ขนมจีนมีกี่อันเออพออยู่แล้ว
สุมาเตอะขัดตมาดมาเลย
ข้าวเช้าไม่ได้กิน
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม รอติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
มันเปิด